นี่ เตรียมเตรียมขนมให้โคละ เมื่อวานทำโทษวันนี้จัดขนมให้ สองชิ้นก่อน มา ไหนใครเด้อวันนี้ใครเด้อมั่ง ใครเด้อหืม ใครโวยวายใครโวยวายก่อน หืม ใครโวยวายอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกฤทธิ์ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นสงบสติอารมณ์สงบสติอารมณ์ตั้งสติโคตรตั้งสติกันตั้งสติกันรู้แล้วนะว่าเอาขนมมาวางให้เราจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บไม่เอาอะไรทั้งสิ้นจุ๊บก่อนจุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้กินนมเดี๋ยวให้กินนม อืม โอ้เอาตั้งสติก่อนตั้งสติตั้งสติก่อนอ๋อโอเคโอเคเอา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 เดี๋ยวนิ้วอีแม่จะแหกซะ อืมอืม วันนี้ก็ให้โคกินนมแล้วนะอืม ได้ มา นี่ อืม มาแวะมาแวะวันนี้ให้กินนมมาสองชิ้นโอ้กลัวกลัวกลัว กลัวโดนแย่งเหรอฮะ อืม อุ๊ย นี่ วันนี้มีคนแบบว่าถามว่า Prairie Dog ขับถ่ายยังไงนะจ๊ะ Prairie Dog ก็คือไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นขนาดนั้นก็คือเราใช้ เอ่อเขาเรียกว่าแผ่นรองกรงแผ่นซับฉี่ปูเอาไว้แล้วก็เขาจะฉี่อยู่มุมเดียว นี่ ไม่ไม่ไม่เหม็นนะ แล้วอึก็จะเป็นเม็ดเดี๋ยวนะหาตัวอย่าง นี่เห็นไหมหยิบมาได้เลย อึอันนี้คืออึ Prairie Dog เป็นอย่างนี้ อืม ไม่เละนะก็คือสามารถกวาดได้เลย นี่อันนี้คือจะเป็นอึ Prairie Dog อ๋อ คือถ้าถ้าเทียบกับกระต่ายกระต่ายจะเหม็นกว่าอืมเวลาฉี่อะไรเงี้ยเขาจะฉี่เป็นที่ ฉี่พื้นที่ในกรงสมมติว่าถ้าเราจัดกรงใช่ไหม แล้วถ้าเราแบบจัดกรงใหม่ๆเงี้ยลองเอาที่ที่เขาเคยฉี่อะไปวางไว้มุมหนึ่งเขาจะฉี่มุมเดียวอืม นั่นแหละ ก็คือทำความสะอาดไม่ยาก แผ่นรองกรงแล้วก็เปลี่ยนสักอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเออ มานี่มา ใครอยากกินขนม โอ้โอ้โอ้ อ๋อเอามามามากินโชว์กินโชว์ กินโชว์หน่อย อืมกินขนมโชว์หน่อย โอ้ กินขนมโชว์ครับ อืมวันนี้ให้กินขนมแล้ว เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นหัวใจไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ เออ โอ้มีคอมเมนต์เปล่า หรือว่าอีแม่ดูผิดไม่เนาะ หืม นี่ ขอหัวใจให้โคหน่อย ไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยสิคะ อืม อืม อร่อยเนาะ อืม ให้กินหนมอืมกินไปตาปือไปดู โอ้หัวใจมาเต็มเลย อ่า โอ้ ดูดู อร่อยค่ะกินกินหนมลอยๆเป็นอย่างนี้อืม <laughs> กินนมกินนม อืม อ่า อ่า มือเดียวก็ได้ อืม นี่ กินนมไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นอือหือพริม <laughs> ฮัลโหล <laughs>
แฟนตัวเย็น แฟนตัวเย็น
โอ้โอ้โอ้ อ่ะแถมวันนี้แถมให้หนึ่งชิ้นแล้วหัวใจเยอะหัวใจเยอะแถมให้หนึ่งชิ้น เออเอามามามากินโชว์ด้วยกินโชว์ด้วย วันนี้แม่แถมขนมให้หนึ่งชิ้นอ๋อ เออ ใช่อู้โคอ้วนตอนนี้โคอ้วนเลย อืม แล้วเดี๋ยวก็จะโวยวาย อ๋อ ขอโทษขอโทษ โคลืมแม่มีนยัง ฮัลโหลแม่มีนนี่แม่มีนมาดูปะเนี่ยหืม คิดถึงโคไหมแม่มีนฮะ เออ อืม นี่ เดี๋ยวอ้วนไหม ให้ดูอ้วนไหม นี่ตรูด อืม ดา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  เออวันนี้สามชิ้นพอนะวันนี้ให้กินเยอะละกินแบบชดเชยด้วยเลยเมื่อวานไม่ให้กินอืม เดี๋ยว อันแหน่อันแหน่อะตาเหลือกอะตาเหลือก โอ้ยตาเหลือกเฮ้ยเก็บทรงหน่อยเฮ้ยเอาไปละไปละโอ้โหสู่ขิดขนมอร่อยจัด โค ฮัลโหลขนมมันอร่อยปานนั้นเลยเหรอโอ้ตาเหลือก เฮ้ยฮัลโหล ทำไมตาเหลือกขนาดนั้นมาดูดิ เออตาดำยังมีอยู่อ๋อ
ทำไมอ่ะฟินเหรอ
ฟินฟินฟินตาเหลือกเลย
อ้าวเหรอ
กินขนมฟินตาเหลือก อืม โอ้ ตาเหลือก เออ ข้างนี้ เออ เออ ฟินจัด อืมอ๋ออ๋อ no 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 เธอเริ่ม หยุดสงบสติ หยุด พอ พอ หมดแล้ว หมด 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 อืม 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 เริ่มโวยวายละ ไม่รู้จักพอ อืม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม เราจะไม่ทิ้ง Prairie Dog ไว้หลายๆวัน เพราะว่าเราไม่สามารถใส่อาหารแล้วทิ้งไว้ได้ เพราะมันจะกินหมดในวันเดียวนะคะ ในแป๊บเดียวเลย อืม กินไม่รู้จักพอ อืม ปากก็ยังเคี้ยวยังจะร้องเอาอีกพอแล้ว อ้วน เห็นไหมดูพุงนี่เนี่ย หึ อ้วนเกินไปไม่ดี ร้องดูมันร้อง อืม ร้องร้องเอา เอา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  เอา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  เอา ตั้งสติตั้งสติโคตรตั้งสติก่อน โคตรตั้งสติก่อนแม่ไม่มีหรือจะงับมึงกับฉันอีก no no ตั้งสติกันแม่ก็เกียมใส่กรงละเพราะว่าโคร้องละ ไปเลยกงเลยกงเลย อืม พอแล้วโอเค โอเคนะ รู้จักพอดิฮะกินเยอะนะเนี่ยวันนี้กินตั้งสามชิ้นเหรอ จุ๊บแม่หน่อย เอาให้กินสามชิ้นนะจุ๊บแม่หน่อยเร็ว อืมรักกันออกสื่อก่อน ไม่รัก รักหน่อยเอออายเขาเร็ว เร็ว รักกันออกสื่อก่อนเร็วๆยังหายังหาขนมดีเด็กอืมนี่เบาะดำอีกแล้วเนี่ยฮะ ฮะ ข้อเสียของกรงอันนี้คือบอกว่า แผ่นรองกรงมันมันมีช่องจากพื้นกรงอ่ะมันเตี้ยเกิน แล้วมันก็เลยทำให้แบบโคมานอนแล้วแบบบางที อาจจะโดนแบบว่าอึหรืออะไรเงี้ยอืม จุ๊บแม่น้อยอืมกินผม กินผมจุ๊บจุ๊บกัน อืมรักกันออกสื่อรักกันหอมแม่หอมแม่หอมแม่หน่อย no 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 อายักกัน เออ เห็นไหมโวยวายพอใส่กรงแล้วก็จะไม่โวยวาย เป็นการทำโทษอืม แหน่แหน่ โอเคยังวันนี้ขนมสามชิ้นพอแล้วเนาะ เนาะพอแล้วนะยังกินนุ้ยแม่อีก อ๋อ พอแล้ว อืม อืม ทำกันรักกันรักกัน โอ้โอ้โอ้ สระผมแล้วนะอืม อืม บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับพรุ่งนี้มากินขนมไม่ดูใหม่ครับ อืมกันบอกโชว์ ไปแล้วบ๊ายบาย